เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 963 พบจุดอ่อนของมนุษย์กิ้งก่า การปลอมตัวที่สมบูรณ์แบบทำให้ซูเย่สามารถปะปนเข้าสู่ใจกลางกองทัพของเหล่ามนุษย์กิ้งก่าได้อย่างง่ายดาย ระหว่างที่เดินไปเรื่อยเปื่อยเขาก็กระตุ้นพลังจิตเพื่อสำรวจ ในไม่ช้าก็คำนวณพลังการต่อสู้ของกองทัพกิ้งก่าทั้งหมดออกมาอย่างสมบูรณ์ มีมนุษย์กิ้งก่า4ตัวที่อยู่ขั้นราชันยุทธขั้นยอดปรมาจารย์200ตัวขั้น9มีอีกหลายพันตัวขั้น8อีกหลายแสนตัวและไม่มีระดับต่ำกว่า8เลย พลังต่อสู้เช่นนี้ทำให้ซูเย่เลิกคิ้วขึ้นอย่างอดไม่ได้ พลังการต่อสู้ของขั้นสูงสุดนั้นไม่ได้ดีเท่ากลุ่มชนเผ่าโบราณแต่จำนวนขั้น8นั้นมากเกินไปและแม้แต่ขั้นที่9ก็มีจำนวนมากกว่า 1,000 คน ไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาสามารถเอาชนะเหล่าบรรพบุรุษได้ โลกภายนอกนั้นกองกำลังพันธมิตรมีขั้น9เพียง200คนความแตกต่างนี้มันมากเกินไป ดูเหมือนว่าจะต้องรีบหาจุดอ่อนของพวกนั้นให้ได้ สิ่งเดียวที่รู้ในตอนนี้คือพวกมนุษย์กิ้งก่ากลัวความร้อนแต่นอกจากมันแล้วเขาก็ไม่มีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับข้อมูลอื่นเลย ไอของหาวหรานมีผลต่อปีศาจนอกด่านไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรกับมนุษย์กิ้งก่าเหล่านี้ด้วยไหม ในสมัยโบราณมียอดฝีมือหลายคนที่ฝึกฝนวิชาหาวหรานและหลายคนได้เข้าสู่โลกภายในเพื่อเข้าร่วมในสงครามพวกเขาน่าจะเคยลองมันแล้วหรือเป็นเพราะไม่มีผลอะไรผู้นำชนเผ่าเลยไม่ได้พูดถึง เมื่อคิดได้เช่นนั้นซูเย่ก็เดินเข้าไปในพื้นที่ที่มีมนุษย์กิ้งก่าหนาแน่นกระตุ้นไอปราณหาวหรานให้กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ไม่ได้ผลสินะ ภายใต้รัศมีแห่งหาวหรานที่ห่อหุ้มไว้เหล่าพวกกิ้งก่าเหล่านี้ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยซ้ำยังดูเหมือนไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของหาวหรานเลยแม้แต่น้อย เขาคิดอยู่อีกครู่หนึ่งซูเย่พลันนึกถึงปฐมปราณกำเนิด ในตอนที่ต่อสู้กับพวกมนุษย์กิ้งก่าในโลกภายนอกซูเย่ได้ใช้พลังปฐมปราณกำเนิดของเขาเพื่อกระตุ้นกองทัพมอนสเตอร์และพวกมนุษย์กิ้งก่าที่ควบคุมกองทัพมอนสเตอร์ในเวลานั้นก็ไล่ตามเขาไปพร้อมกับพวกกองทัพมอนสเตอร์ด้วย ในเวลานั้นซูเย่คิดแค่ว่าพวกมันกำลังไล่ตามเพื่อควบคุมกองทัพมอนสเตอร์แต่เขาไม่ได้ฉุกคิดเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วนนัก เมื่อคิดย้อนกลับไปตอนนี้มนุษย์กิ้งก่าขั้น5เหล่านั้นก็ดูเหมือนจะถูกดึงดูดด้วยพลังปฐมปราณกำเนิด พลังปฐมปราณกำเนิดมีแรงดึงดูดอย่างมากต่อมอนสเตอร์ในดินแดนภูผามหานทีมนุษย์กิ้งก่าแต่เดิมเป็นสิ่งมีชีวิตในดินแดนภูผามหานทีแม้ว่าพวกมันจะไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นสัตว์ประหลาดที่เหมือนมนุษย์ประเภทหนึ่ง ไม่อย่างนั้นคงไม่ถูกปีศาจนอกด่านสะกดและควบคุมได้ง่ายๆเมื่อคิดได้ดังนั้นซูเย่พยายามแบ่งไอปฐมปราณออกมาและพยายามทำให้มันครอบคลุมบนตัวของมนุษย์กิ้งก่าที่กำลังนอนพักผ่อน ทันใดนั้น ในป่าอันเงียบสงบมนุษย์กิ้งก่านับไม่ถ้วนที่นอนอยู่ใต้ต้นไม้และพักผ่อนพลันลืมตาขึ้นพร้อมๆกัน เวลานั้นดวงตาเรียวรีแนวตั้งทอประกายแสงออกมาพวกมันหันศีรษะมองไปยังเจ้ากิ้งก่าที่มีไอปฐมปราณกำเนิดพร้อมๆกัน หลังจากยืนยันว่าอีกฝ่ายมีมันจริงดวงตาของพวกมนุษย์กิ้งก่าทั้งหมดก็เปล่งประกายด้วยแสงสีแดงราวกับจะลุกเป็นไฟในทันที ฟอ พวกกิ้งก่าลุกขึ้นอย่างช้าๆแต่ละตัวคำรามด้วยเสียงต่ำจ้องมองไปยังกิ้งก่าที่มีไอปฐมปราณกำเนิด ในตอนนี้พวกกิ้งก่าที่เพิ่งตื่นจากการนอนหลับสนิทก็รู้สึกถึงไอปฐมปราณกำเนิดพวกมันรีบลุกขึ้นยืนทันทีแล้วร้องคำรามใส่พวกมนุษย์กิ้งก่าที่มีสายตามาดร้ายรอบตัวพวกมัน ฉับพลันก็บังเกิดความโกลาหล ภายใต้แรงดึงดูดของปฐมปราณกำเนิด มนุษย์กิ้งก่ารอบตัวเขาจู่ๆก็คุ้มคลั่งขึ้นมาพยายามฉกฉวยปฐมปราณกำเนิดไป เกิดจลาจลของเหล่ามนุษย์กิ้งก่าขนาดย่อมรอบๆพื้นที่ ส่วนพวกที่อยู่ห่างไกลออกไปก็เริ่มตื่นขึ้นทีละตัวเมื่อพวกมันได้กลิ่นไอปฐมปราณกำเนิดพวกมันก็ตกอยู่ในความบ้าคลั่งก่อนจะรีบเร่งเข้ามาทันที ฉากนี้ทำให้ดวงตาของซูเย่ส่องประกาย ใช่จริงๆด้วย พวกมนุษย์กิ้งก่าเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดของดินแดนภูผามหานทีเช่นเดียวกับสัตว์ประหลาดตัวอื่นพวกมันไม่สามารถต้านทานแรงดึงดูดของปฐมปราณกำเนิดได้ ยิ่งไปกว่านั้นดูเหมือนว่าพวกมันจะไวต่อปฐมปราณกำเนิดมากกว่าเพราะพวกมันอาศัยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยพลังปราณ ดวงตาของซูเย่ทอประกายวาววับ คิดไม่ถึงว่าปฐมปราณกำเนิดจะมีผลในโลกภายในมากขนาดนี้ แต่น่าเสียดาย หลังจากสงครามนับพันปีภายใต้การไล่สังหารของพวกมนุษย์กิ้งก่าสัตว์ประหลาดในโลกภายในก็ตายไปเกือบหมดแล้วไม่เช่นนั้นซูเย่คงจะสามารถสร้างกองทัพมอนสเตอร์ที่ใหญ่พอที่จะทำลายกองทัพของพวกมนุษย์กิ้งก่าได้ ในเมื่อวุ่นวายแล้วงั้นก็วุ่นวายเพิ่มอีกหน่อยเถอะ ซูเย่แซ่แซงคำรามเล็กน้อยก่อนจะรีบวิ่งเข้าไปหามนุษย์กิ้งก่าที่มีไอปฐมปราณกำเนิดในขณะเดียวกันก็ใช้พลังจิตเพื่อควบคุมและซ่อนส่วนหนึ่งของไอปฐมปราณกำเนิด ทำให้มันโผล่ขึ้นสู่ท้องฟ้าและแบ่งออกเป็นหลายพันสายอย่างรวดเร็ว จากนั้นบังคับให้ตกลงมาจากฟากฟ้าดุจสายฝน เมื่อทำเช่นนี้ การจลาจลของกองทัพกิ้งก่าก็ขยายใหญ่ขึ้นทันทีกองทัพมนุษย์กิ้งก่าหลายแสนตัวถูกดึงดูดและล่อลวงให้เข้าสู่ความบ้าคลั่งในขณะที่ไอปฐมปราณกำเนิดตกลงมา ฟอ โฮก เสียงร้องคำรามดังมาจากปากของมนุษย์กิ้งก่าอย่างต่อเนื่อง เพียงไม่ถึงนาที มนุษย์กิ้งก่าหลายแสนตัวเริ่มต่อสู้อย่างบ้าคลั่งสงครามปะทุขึ้นและพวกมันก็เข่นฆ่ากันเอง กองทัพมนุษย์กิ้งก่าซึ่งรวมตัวกันเป็นกลุ่มอย่างสงบพลันวุ่นวายไปหมด เมื่อมองดูกองทัพมนุษย์กิ้งก่าที่บ้าคลั่งแล้ว ซูเย่ยิ้มอย่างมีความสุขทันที เห็นได้ชัดเจนว่าในการฆ่ากันอย่างบ้าคลั่งมีกิ้งก่าจำนวนมากล้มลงกับพื้นขณะที่บางตัวถูกฉีกเป็นชิ้นๆ การเข่นฆ่าที่บ้าคลั่งเช่นนี้ไม่เหมือนกับมนุษย์แม้แต่น้อย ในขณะนี้สัญชาตญาณสัตว์ร้ายของพวกมนุษย์กิ้งก่าได้เผยให้เห็นอย่างชัดเจน ทว่าเมื่อกองทัพของมนุษย์กิ้งก่าตกอยู่ในความโกลาหล กลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวของทั้งสี่ก็ปะทุขึ้นจากส่วนที่ลึกที่สุดของป่าและพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า มนุษย์กิ้งก่าขั้นราชันยุทธมาแล้ว พลังจิตของซูเย่ครอบคลุม100 กิโลเมตรรอบๆตัวเขาขณะที่สัมผัสได้ถึงขั้นราชันยุทธซูเย่ก็รวบรวมไอปฐมปราณกำเนิดทั้งหมดที่กระจัดกระจายไปในทันที ใช้พลังจิตปิดกั้นปฐมปราณกำเนิดอย่างสมบูรณ์แล้วเก็บซ่อนมันไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นก่อนที่ความวุ่นวายจะจบลงและก่อนที่ขั้นราชันยุทธจะมาถึงเขาก็รีบถอยตัวกลับออกมาอย่างรวดเร็ว ห่างไกลออกไปณภูเขาสูงบนขอบที่ราบ หน่วยลาดตระเวนจากชนเผ่าซ่อนตัวอยู่ในความมืดพลางเฝ้าสังเกตสถานการณ์ของกองทัพกิ้งก่าจากระยะไกลเมื่อพวกเขาเห็นกองทัพมนุษย์กิ้งก่าจำนวนมากในป่าเกิดจลาจล สมาชิกของหน่วยลาดตระเวนคนนี้ก็ไม่ลังเลเขาถอยกลับชนเผ่าอย่างรวดเร็ว ไม่นานหลังจากที่พวกเขาถอยกลับร่างที่ไม่ปรากฏไอปราณแม้แต่น้อยก็ทะยานข้ามเนินเขามาราวกับสายลมกระโชกพัดผ่านเข้ามายังที่ราบ เมื่อซูเย่กลับมาที่ชนเผ่า ก็ได้เห็นทุกคนในชนเผ่ารวมตัวกันก่อนอยู่แล้ว พวกเขากำลังฟังสรุปของทีมลาดตระเวน ว่าไงนะ พวกมนุษย์กิ้งก่าก่อจลาจลงั้นเหรอ ไม่นานหลังจากที่ซูเย่เข้าไปก็เริ่มเกิดการจลาจลงั้นเหรอเป็นไปได้ไหมว่าเขาถูกจับได้ เป็นไปได้อย่างไร มันไม่มีเหตุผลเลยวิชาการซ่อนลมหายใจของซูเย่และความช่วยเหลือของภาพมายาโบราณแม้ว่าจะถูกค้นพบแต่มันก็คงจะไม่เร็วนักเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใบหน้าของผู้นำชนเผ่าผู้อาวุโสและนักบวชต่างบิดเบี้ยวทันทีที่ได้ยิน ไม่มีใครคิดว่าเรื่องจะมาถึงจุดนี้ได้ ไม่ว่าจะถูกจับได้หรือไม่ก็ตามแต่สิ่งที่แน่นอนคือซูเย่ตกอยู่ในอันตรายแล้ว ผู้นำชนเผ่าขมวดคิ้วและกล่าวเราต้องหาวิธีช่วยชีวิตซูเย่เขาไม่เพียงเป็นความหวังของโลกภายนอกแต่ยังเป็นความหวังของเราด้วย ยังพูดไม่ทันจบประโยค ท่านผู้นำ คนหนึ่งยืนอยู่ที่ประตูเมืองและตะโกนเสียงดังลั่นซูเย่กลับมาแล้วเขายืนอยู่นอกประตูเมือง หืม เมื่อได้ยินเสียงเรียกนี้ ชนเผ่าโบราณที่ขมวดคิ้วและเต็มไปด้วยความกังวลพลายแปรเปลี่ยนเป็นความตกตะลึงในทันใด เกิดอะไรขึ้น ซูเย่กลับมาแล้ว เขาไม่เป็นอะไรใช่ไหม ระหว่างที่กำลังสงสัย ผู้นำชนเผ่ารีบก้าวเท้าออกไป เปิดประตูเมือง ผู้นำชนเผ่ามุ่งหน้าไปทางเสียงตะโกนเรียกของทหารรักษาการที่กำแพงเมืองอย่างรวดเร็วและออกไปนอกประตูเมืองตามด้วยคนอื่นๆ เมื่อมองผ่านค่ายกลแปดทิศ ก็เห็นเป็นซูเย่จริงๆด้วย ท่านผู้นำ ในตอนที่ทุกคนกำลังสงสัยผู้นำก็กังวลว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝันดังนั้นเขาจึงต้องการทดสอบเล็กน้อยเพื่อยืนยันตัวตนที่แท้จริงของซูเย่ก่อนที่จะปล่อยเขาเข้ามา ทว่าเขาเห็นว่าซูเย่เพิกเฉยต่อกำแพงของค่ายกลแปดทิศอย่างสมบูรณ์เหมือนก่อนหน้านี้และเดินเข้ามาภายในโดยตรง ลมหายใจของผู้นำติดขัดอย่างกระทันหัน ไม่ต้องสงสัยเลยคนที่มาคือซูเย่ตัวจริง ในช่วงหลายพันปีที่ผ่านมานอกจากซูเย่แล้วเขาไม่เคยเห็นบุคคลใดที่ไม่ถูกค่ายกลแปดทิศขวางเอาไว้ กลับมาก็ดีแล้ว ผู้นำชนเผ่าสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดด้วยรอยยิ้มฉันเพิ่งได้ยินข่าวความวุ่นวายภายในกองทัพมนุษย์กิ้งก่ายังคิดว่านายติดอยู่ในนั้นและกำลังหารือเพื่อที่จะเข้าไปช่วยนายแต่ตอนนี้ดูเหมือนเราจะคิดมากไปเองแล้วฮ่าฮ่า ขอบคุณสำหรับความห่วงใยของทุกคนครับ ซูเย่ประสานมือของเขาเพื่อขอบคุณทุกคนก่อนจะกล่าวต่อมีการจลาจลในกองทัพของพวกมนุษย์กิ้งก่าจริงๆและยอดที่ตายไปก็เกิน 20,000 ตัวแล้วครับ หืม ทุกคนตกตะลึง ซูเย่รู้ชัดเจนขนาดนี้ได้อย่างไร นาย ผู้นำชนเผ่าถามด้วยความแปลกใจ ครับ ซูเย่พยักหน้าด้วยรอยยิ้มและกล่าวผมพบจุดอ่อนของพวกมนุษย์กิ้งก่าแล้ว ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมา ใบหน้าของทุกคนดูตกใจไม่น้อย พวกเขาเฝ้ามองกันมานานนับพันปียังไม่พบจุดอ่อนของพวกมนุษย์กิ้งก่าเลยสักนิดแต่ซูเย่เพิ่งไปที่กองทัพของพวกมันกลับพบจุดอ่อนได้เร็วขนาดนี้เชียว นอกจากจะต้องตกใจแล้วทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจและตื่นเต้น จุดอ่อนที่ว่าคืออะไร ผู้นำชนเผ่ารีบถาม สิ่งนี้ครับ ซูเย่ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะปล่อยไอปฐมปราณกำเนิดออกจากร่างกายของเขาโดยตรง ทันที่ปล่อยมันออกมาก็ได้รับความสนใจจากทุกคนในทันที ช่วงเวลาที่ทุกสายตามองมายังซูเย่ในตาของพวกเขาดูนิ่งอึ้งค้างไปไม่น้อย นี่คือชี่แท้ที่บันทึกไว้ในคัมภีร์โบราณ ผู้นำชนเผ่าจ้องไปที่ซูเย่อย่างตะลึงและกล่าว นายมีชี่แท้แบบนี้จริงเหรอ ชี่แท้งั้นเหรอครับ ซูเย่ตกตะลึงไปชั่วครู่แต่ไม่ได้เอ่ยถามอะไรออกไปอีกฝ่ายบอกแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่บันทึกไว้ในคัมภีร์โบราณแม้จะถามออกไปก็คงไม่ได้คำตอบที่ละเอียดมากนัก ไอปราณนี้อาจทำให้เกิดแรงดึงดูดที่นำไปสู่การจลาจลในกองทัพกิ้งก่าได้และดูเหมือนว่าพวกมันจะไม่มีแรงต้านทานต่อสิ่งนี้ หลังจากอธิบายไปหนึ่งประโยคแล้วซูเย่ยังคงพูดต่อไปบนพื้นฐานของการค้นหาจุดอ่อนนี้ผมยังพบวิธีที่จะทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของพวกมนุษย์กิ้งก่าทั้งหมดด้วย ทำอย่างไร ผู้นำชนเผ่าเอ่ยถามทันที แก้ไขค่ายกลแปดทิศ ซูเย่ยิ้มอย่างมั่นใจและกล่าวว่าในตอนนั้นเราสามารถล่อพวกมันให้เข้ามาในพื้นที่ค่ายกลแปดทิศ จากนั้นใช้ค่ายกลแปดทิศเพื่อกักขังพวกมันทั้งหมดจนถึงเที่ยงวันของวันรุ่งขึ้น จากนั้นก็ใช้ชี่แท้เพื่อกระตุ้นพวกมันให้เกิดการจลาจลปล่อยให้พวกมันฆ่ากันเอง ค่ายกลแปดทิศนี้ถูกสร้างขึ้นโดยปรมาจารย์ในสมัยโบราณเองมันเป็นสุดยอดค่ายกลแล้วจะปรับเปลี่ยนได้อย่างไร ทุกคนต่างส่ายศีรษะโดยคิดว่าวิธีที่ซูเย่พูดนั้นเป็นเพียงเรื่องไร้สาระ เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 964 เขาทำได้ยังไง ใช่แล้วค่ายกลนี้ถูกสร้างขึ้นโดยปรมาจารย์ค่ายกลสมัยโบราณมันมีความพิเศษอย่างยิ่งจะปรับเปลี่ยนมั่วซั่วได้อย่างไร ค่ายกลนี้ปกป้องชนเผ่าหัวเสียดหนึ่งของพวกเรามานานนับพันปีแล้วจะทำอะไรซีซัวไม่ได้ ถ้าไม่มีความมั่นใจเต็มที่จะทำอะไรค่ายกลที่ยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้เด็ดขาด ผู้เฒ่าและนักบวชของชนเผ่าโบราณกังวลมากเพราะกลัวว่าความสามารถด้านค่ายกลของซูเย่ไม่แข็งแกร่งพอแล้วจะพล่อยทำลายค่ายกลแปดทิศที่ปกป้องเผ่ามานับพันปี อย่าเพิ่งกังวลมาฟังซูเย่พูดก่อนว่าจะแก้ไขอย่างไร ผู้นำชนเผ่าโบกมือทุกคนจึงยอมมองไปที่ซูเย่ ตอนที่ผมมาถึงผมสังเกตค่ายกลนี้อย่างละเอียดแล้ว ซูเย่ไม่ลังเลที่จะอธิบายปฏิเสธไม่ได้ว่าค่ายกลแปดทิศนี้มีพลังมาก แม้ว่าด้วยความสามารถของผมในตอนนี้ยังไม่เคยตั้งค่ายกลที่ทรงพลังเช่นนี้มาก่อน แต่ภายใต้การกัดกร่อนอันโหดร้ายของกาลเวลานานนับพันปีค่ายกลนี้ไม่ได้แกร่งกล้าเหมือนเมื่อก่อน ผมคิดว่าทุกคนคงรู้ว่าอายุการใช้งานของค่ายกลนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วถ้ามนุษย์กิ้งก่าบุกมามันคงจะพังทลายทันที ผู้นำชนเผ่าพยักหน้า นี่เป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้คนอื่นๆต่างขมวดคิ้วขณะที่ใบหน้าของบางคนบิดเบี้ยวอย่างน่าเกลียด แทนที่จะนั่งเฉยๆรอความตายไม่สู้ให้ผมปรับเปลี่ยนค่ายกลเพื่อให้ค่ายกลนี้สามารถใช้งานต่อได้นานขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น ซูเย่กล่าว นายแน่ใจหรือว่าค่ายกลจะแข็งแกร่งขึ้นหลังจากการดัดแปลง ชายชราคนหนึ่งถาม มันต้องแข็งแกร่งขึ้นแน่ ซูเย่พยักหน้าของเขาเพื่อยืนยันแต่ไม่ใช่ในด้านการโจมตีและป้องกัน นอกจากการโจมตีและการป้องกันแล้วยังมีอะไรอีก ผู้นำชนเผ่าถามกักขัง ซูเย่กล่าวแม้ว่าผมจะไม่ทราบจุดประสงค์ของค่ายกลนี้ทั้งยังไม่เคยเห็นค่ายกลนี้ในยุคที่รุ่งเรืองแต่เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันค่ายกลนี้มีการเปลี่ยนแปลงน้อยมาก ซูเย่รู้ดีในความเป็นจริงผู้คนในสมัยโบราณมีความแข็งแกร่งกว่ามากแต่ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในการต่อสู้เดี่ยวหรือในสงครามใหญ่ค่ายกลนี้ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก กระบวนทัพเองก็เพิ่งจะปรากฏขึ้นในสมัยต่อมา ในสมัยโบราณนั้นมีการเล่นลูกไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทักษะการต่อสู้แบบคนเดียวทักษะการต่อสู้แบบกลุ่มหรือรูปแบบกลไกต่างๆและสิ่งที่ซูเย่ต้องการจะทำคือการเพิ่มสิ่งเหล่านี้เข้าไปในค่ายกล8ทิศที่ถูกสร้างขึ้นโดยปรมาจารย์ในสมัยโบราณโดยไม่ต้องเปลี่ยนค่ายกล ไม่เพียงแต่สามารถซ่อมแซมได้เท่านั้นทว่าค่ายกลยังสามารถได้รับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบที่แตกต่างกันมากขึ้นด้วย ดี เมื่อได้ยินสู้บอกเหตุผลและทิศทางของการปรับเปลี่ยนผู้นำชนเผ่าคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าเริ่มเลยเถอะ ผู้อาวุโสและนักบวชเตรียมเอ่ยห้าม แต่เขาถูกหยุดโดยผู้นำชนเผ่าที่โบกมือขวางไว้ ครับ ซูเย่พยักหน้า จากที่ผมสังเกตตาของค่ายกลนี้ควรอยู่ตรงกลางของชนเผ่า ระหว่างผู้ซูเย่เดินผ่านประตูเมืองไปยังใจกลางจัตุรัสของเผ่าที่มีแท่นบูชาที่แกะสลักจากหินขนาดใหญ่ เมื่อมาถึงแท่นบูชาซูเย่กระตุ้นพลังปราณของเขาและตบลงไปบนพื้นทันทีในขณะที่ฝ่ามือตบพื้นไอปราณสีทองก็ไหลเข้าสู่ค่ายกลอย่างรวดเร็ว เพียงชั่วพริบตาม่านวงกลมของค่ายกลขนาดใหญ่ก็ทำงานขึ้นค่ายกลที่ปกคลุมไปทั่วทั้งพื้นที่ของชนเผ่าและอักษรยันต์อันตรการตาทำให้ผู้คนที่มองเห็นรู้สึกถึงความซับซ้อนไม่น้อย ทว่าแผนภาพค่ายกลที่ปรากฏต่อหน้าทุกคนในเวลานี้ดูจะอ่อนแอเล็กน้อยและแม้ว่าจะโคจรพลังปราณจำนวนมากเข้าไปก็ดูเหมือนว่าการเสื่อมถอยของค่ายกลจะเกินเยียวยาแล้ว เป็นเวลาหลายพันปีที่ค่ายกลนี้ไม่เพียงแต่ต้องทนต่อการกัดกร่อนของเวลาเท่านั้นแต่มันยังต้องต้านทานการโจมตีของศัตรูซ้ำและซ้ำเล่า ส่งผลให้มีการใช้มากเกินไปเมื่ออักษรเหล่านี้ประกอบขึ้นเป็นลวดลายแต่มันก็จะถูกลบเลือนไปตามกาลเวลาและแม้ว่าจะมีหยกปราณกองสูงเท่าภูเขามหึมามันก็ไม่อาจฟื้นคืนชีพกลับมาได้ ทุกคนต่างสั่นสะท้านกับคำพูดนั้น ไม่น่าแปลกใจ พวกเราหาสาเหตุการเสื่อมสภาพของค่ายกลไม่เคยได้คิดไม่ถึงว่าจะเป็นเพราะกาลเวลา นั่นน่ะสิไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เป็นอมตะภายใต้การทำงานของเวลาไม่ว่าผู้ฝึกยุทธระดับไหนไม่ว่าสมบัติล้ำค่าแบบไหนในที่สุดมันก็จะสลายไปตามกาลเวลาไม่ต้องพูดถึงค่ายกลนี้เลย ทุกคนเข้าใจทันที ว่าทำไมพวกเขาสร้างกำแพงเมืองจากหยกปราณที่มีคุณภาพสูงสุดแต่ก็ยังไม่สามารถหยุดการอ่อนกำลังของค่ายกลได้ แก้ไขได้หรือไม่ ดวงตาของผู้นำชนเผ่าเป็นประกาย เขาถามซูเย่ด้วยสายตาที่เปี่ยมความคาดหวังอย่างมาก ผมไม่ค่อยรู้เรื่องค่ายกลโบราณมากนักแต่แผนผังค่ายกลได้ปรากฏขึ้นแล้วผมสามารถลองซ่อมแซมมันได้แม้ว่าจะไม่สามารถซ่อมแซมได้อย่างสมบูรณ์แต่ผมสามารถทำให้มันอยู่ได้สักพัก ระหว่างผู้ซูเย่นั่งลงทันทีและเริ่มพยายามซ่อมแซมค่ายกลตามที่ได้บอกไป กลุ่มคนเฝ้าดูซูเย่ที่นั่งนิ่งอยู่กลางแท่นบูชาโดยไม่กล้ารบกวน เพราะอย่างไรเสียพวกเขาก็เป็นชนเผ่าสมัยโบราณทุกคนรู้ดีว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการจัดค่ายกลคือพลังจิต โดยปกติแล้วจำต้องใช้พลังจิตมหาศาลในการซ่อมแซมค่ายกลชั้นยอดเช่นนี้ดังนั้นการขัดขวางซูเย่ไปมีแต่จะทำให้การแก้ไขขาดตอน อีกทางด้านหนึ่ง ทันทีที่เขานั่งลงพลังจิตขนาดมหึมาก็พุ่งออกมาจากร่างของซูเย่ขณะสังเกตค่ายกลอย่างรอบคอบซูเย่ระดมพลังจิตของเขาเพื่อเจาะเข้าไปในค่ายกลอย่างรวดเร็ว มองไปตามรูปแบบของค่ายกลจดจำอักษรยันต์ทั้งหมดและในขณะเดียวกันก็ใช้พลังจิตของเขาเพื่อดูดซับไอปราณของฟ้าดินให้ไหลเวียนเข้าสู่ค่ายกล ภายใต้สะพานการที่ไม่สามารถเข้าใจอักษรเหล่านี้ได้ชั่วคราวซูเย่ไม่สามารถใช้พลังตัวเองในการร่างและอธิบายอักษรเหล่านี้ เขาทำได้เพียงใช้วิธีนี้เพื่อจดจำและพยายามเข้าใจอักษรเหล่านี้อย่างเชื่องช้าโดยไม่รบกวนการทำงานของพวกมันเองจากนั้นถ่ายเทไอปราณฟ้าดินลงไปเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของพวกมัน ด้วยการกระทำของซูเย่ทุกคนพบว่าอักษรซึ่งเดิมมืดมนและอ่อนแออยู่ค่อยๆสว่างขึ้น ฉากนี้ทำให้ทุกคนประหลาดใจ แต่ฉากต่อมาก็ทำให้ฝูงชนอดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้าง พวกเขาเห็นเพียงค่ายกลได้รับการฟื้นฟูอย่างช้าๆ ทว่าในค่ายกลนี้มีอักษรยันถูกเพิ่มเข้าไป ซูเย่เริ่มปรับเปลี่ยนค่ายกลแล้ว ทุกคนรออย่างใจจดใจจ่อ ปรากฏว่าการปรับเปลี่ยนของซูเย่ไม่ได้ส่งผลต่อค่ายกลแปลทิศเลยกลับกันเขาทำให้ค่ายกลทั้งหมดใกล้เคียงกับความสมบูรณ์แบบมากขึ้น เป็นไปได้อย่างไร นี่คือค่ายกลแปลทิศที่สร้างขึ้นโดยคนสมัยโบราณเองมันยังมีข้อบกพร่องอยู่งั้นเหรอ เขาทำได้อย่างไร อักษรยันต์ใหม่จะถูกเพิ่มเข้าไปในค่ายกลที่มีอักษรเดิมที่หนาแน่นเช่นนี้ได้อย่างไร ทุกคนในที่เกิดเหตุตกใจแต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เวลาครู่หนึ่งค่ายกลทั้งหมดเริ่มทำงานอย่างช้าๆ แผนภาพค่ายกลเดิมที่แทบไม่ดูดซับพลังปราณจากฟ้าดินแล้วก็เริ่มดูดซับพลังปราณจำนวนมากเมื่อมันเริ่มทำงานและระเบิดเป็นแสงที่เข้มข้นกว่าเดิม ซูเย่ลืมตาในเวลาเดียวกัน เมื่อเห็นดังนั้นทุกคนก็ไปรวมตัวกันทันที ผลเป็นอย่างไรบ้าง ผู้นำชนเผ่าถาม แม้ว่าค่ายกลจะไม่สามารถซ่อมแซมได้อย่างสมบูรณ์แต่ก็เพียงพอแล้วที่จะจัดการกับพวกมนุษย์กิ้งก่า ซูเย่พยักหน้าเป็นคำตอบ จริงเหรอ ไม่ใช่แค่ผู้นำชนเผ่าผู้อาวุโสและนักบวชแต่ทุกคนในชนเผ่าต่างตื่นตกใจ จะลองดูก็ได้ครับ ซูเย่ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะลุกขึ้นและเดินออกจากชนเผ่า ผู้นำชนเผ่าเดินนำทุกคนเดินตามซูเย่ออกไป ค่ายกลยังคงเป็นค่ายกลเดิมส่วนผู้ที่ควบคุมค่ายกลยังคงสามารถใช้วิธีการเดิมก่อนหน้านี้ในการควบคุมมัน แต่ค่ายกลจะมีผลเหมือนก่อนหน้านี้เท่านั้น เมื่อเดินออกจากประตูเมืองซูเย่ยังคงกล่าวเสริมทว่าหากใช้วิธีของผมในการควบคุมค่ายกลนี้มันก็จะแสดงพลังที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ในกระบวนการซ่อมแซมซูเย่กำลังคิดหาค่ายกล8ทิศที่เขาจำได้ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันจนในที่สุดเลือกค่ายกล8ทิศของขงเบ้ง บนพื้นฐานของค่ายกล8ทิศเดิมซูเย่ได้เพิ่มอักษรยันต์ของค่ายกล8ทิศของขงเบ้งเพื่อปรับเปลี่ยนค่ายกลเดิมเป็นค่ายกลใหม่ที่เลือกมา คนอื่นๆควบคุมค่ายกลเดิมได้อยู่และซูเย่ก็สามารถเปิดใช้ค่ายกลทั้งสองได้พร้อมกัน ดังนั้นจึงทำให้มันทรงพลังอย่างมาก นายควบคุมมันฉันจะลองดู ผู้นำเผ่าซึ่งอยู่ขั้นราชันยุทธดูจะไม่ค่อยเชื่อในคำพูดของซูเย่นักหลังจากพูดกับซูเย่เขาก็กลับไปที่ใจกลางชนเผ่าทันที ทุกคนออกไปก่อน ผู้นำเผ่าโบกมือไล่คนอื่นทุกคนรีบออกจากขอบเขตที่ครอบคลุมโดยค่ายกล ซูเย่ใช้พลังจิตเพื่อเปิดใช้งานค่ายกล เมื่อค่ายกลทำงานผู้อาวุโสที่ยืนอยู่ในค่ายกลลับตกตะลึงในทันใดดวงตาของเขามืดบอด เพียงพริบตาเดียวเท่านั้นฉากตรงหน้าเขาเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ฉากในชนเผ่าที่มองเห็นได้ชัดเจนในวินาทีก่อนหน้านี้แต่ในวินาทีต่อมาฉากเหล่านี้ก็หายไปโดยไม่มีเหตุผลแทนที่ด้วยหมอกหนาทึบราวกับได้เดินทางไปยังอีกโลกหนึ่งและทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นเคยอย่างมาก ใบหน้าของชายชราเคร่งขรึมลง เขาเริ่มใช้วิธีการต่างๆในการทำลายค่ายกลทันที แต่ไม่ว่าจะทำอะไรไปก็ไม่มีผลเกิดขึ้นฉากตรงหน้าเขาไม่ถูกรบกวนแม้แต่น้อยราวกับว่ามันเป็นโลกหนึ่งจริงๆทำให้ใบหน้าของผู้นำเผ่าค่อยๆบิดเบี้ยวอย่างน่าเกลียด นอกประตูเมืองเมื่อผ่านแนวกั้นของค่ายกลทุกคนสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าผู้นำเฒ่าในค่ายกลนั้นเหมือนไม่รู้ทิศรู้ทางทำได้เพิ่งเดินวนไปรอบๆฉากนี้ทำให้ทุกคนพูดไม่ออกไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้นำเผ่า10 นาทีต่อมา พอแล้ว ผู้นำชนเผ่าโบกมือด้วยความประหลาดใจและตื่นเต้นพลางกล่าวหยุด ซูเย่พยักหน้าก่อนจะหยุดการทำงานของค่ายกล ในค่ายกลดวงตาของผู้นำเฒ่าประจำชนเผ่ากลับมาชัดเจน ทุกคนที่อยู่นอกค่ายกลวิ่งเข้าไปหาถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในว่าทำไมเขาถึงหลงทางในชนเผ่าของเขาเอง ผู้นำเฒ่ายิ้มอย่างขมขื่นและอธิบายให้ทุกคนฟังถึงฉากที่เขาเพิ่งเห็น หลังจากได้ฟังทุกคนพลันตกใจ เหมือนหลุดไปต่างโลก โลกที่เหมือนจริงมากจนมองไม่เห็นทางออกเลย เป็นไปได้อย่างไร ในตอนนี้สายตาของทุกคนที่มองมาที่ซูเย่ก็เต็มไปด้วยความตื่นตะลึง ใครจะไปคาดคิดว่าซูเย่จะสามารถปรับเปลี่ยนค่ายกลจนทำให้แม้แต่ราชันยุทธยังติดอยู่ในนั้นกระทั่งไม่อาจหาทางจัดการกับมันได้ นี่มัน ดีเกินไปแล้ว เขาทำอย่างนั้นได้อย่างไร เมื่อเผชิญกับสายตาที่ตกตะลึงจากทุกคนซูเย่อธิบายด้วยรอยยิ้มในช่วงหลายพันปีที่ผ่านมาของการฝึกฝนยอดฝีมือของราชวงศ์ต่างๆในจีนไม่ได้อยู่นิ่งเฉย แม้ว่าพวกเขาจะสูญเสียการสืบทอดไปมากมายแต่พวกเขาก็ได้มีการศึกษาค่ายกลกระบวนทัพวิชาดาบวิชากระบี่และอื่นๆที่ใช้สำหรับกองทัพอย่างตั้งใจ ถ้าทุกคนต้องการผมสามารถถ่ายทอดมันให้พวกคุณได้ 1. หัวเซี่ยเป็นคำเรียกชาวจีนโบราณในตั้งแต่ก่อนราชวงศ์ฮั่น